ลัคนาราศีกรกฎ กุมภาพันธ์นี้ เป็นเดือนที่แก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวย มีการเปลี่ยนแปลง เดินทาง ต่างประเทศลุ่งโลด สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านเลยนะครับ ได้เวลามาฟังคำพยากรณ์ล่วงหน้าครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ แต่เห็นรูปดวงดาวแล้วอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับดาว5ดวงสถิตอยู่ในเรือนมรณะก็จริงอยู่นะครับ แต่ในความหมายอาจารย์เกตเทวาเนี่ย มรณะไม่ได้แปลว่าจบว่าตายนะครับมันคือการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะอีกความหมายนะและโดยเฉพาะช่องอาจารย์เกตเทวาเนี่ยแหละ เป็นช่องที่เรียกว่าฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนถ้ามีปัญหาบอกทางแก้ ชาวกรกฎก็รอดก่อนไงครับเพราะฉะนั้นมาฟังและมาแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งการเงินโชคลาภการงานความรักครอบครัวลูกบริวารบ้านรถที่ดิน สุขภาพนะครับและก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับเพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องเงินเงินทองทองคือดาวอาทิตย์ครับ และดาวอาทิตย์เนี่ยตอนที่ฟังอยู่เนี่ยเล็งลัคนาเราแล้วแปลว่าเงินทองกำลังไหลมาเทมานะครับลงมือทำพบปะเจรจาติดต่อค้าขายเจอพบผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยดีช่วงนี้จะได้เงิน จะได้ไปจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์นู่นครับไม่ใช่พอเห็นปุ๊บอ้าว เริ่มเลยยังครับใจเย็นๆ13กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวการเงินถึงจะ ไปสู่ภพมรณะนะครับก็คือกลางเดือน แล้วเงินเป็นมรณะเนี่ย ถ้าจะได้นะครับก็ต้องได้มาจากการแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทออนไลน์โซเชียล AI ปัญญาประดิษฐ์ไปใช้วิธีการเหล่านี้ไปแก้ปัญหาให้ผู้คนเยอะๆแล้วเราจะได้เงินนะครับหรือเราไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือทำงานสัมพันธ์กับต่างประเทศก็จะไปต่อได้นะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย จะเป็นจังหวะที่ต้องจ่ายเช่นค่าบ้านค่ารถค่าประกันค่าลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าท่านพื้นดวงเดิมดีดาวอาทิตย์เดิมท่านเด่นน่ะเช่นเป็นเกษตราธิบดีเป็นอุดกัมมะลาภะอะไรอย่างเงี้ยท่านผ่านได้แต่ถ้าพื้นดวงเป็นอริมรณะวินาศนั่นแหละถึงจะเหนื่อย จริงเพราะนั้นก็ต้องมาเช็คดวงเกิดกันถึงจะรู้นะครับนะ แต่ไม่เป็นไรอะวิธีแก้ของการเงินเป็นมรณะ ก็อย่าทำอะไรชักช้าสิครับ คุยเสร็จแล้วก็ไปปิดการขายได้แล้วก็ไปรับเงินแล้วก็ไป นะครับและพยายามทำอะไรหลายๆอย่าง อย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวช่วงนี้ต้องกระจายความเสี่ยงอย่าไปลงทุนเยอะหลัง13กุมภาแต่ก่อน13อ่ะ1กุมภา28มกราอะไรเงี้ยยังได้อยู่นะครับต้องเข้าใจตรงกัน นะ หรืออย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โดนก็จะรอดไง นะครับหรือดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยหรือไปจ่ายในแง่ของการ ซื้ออาหารเสริมหรือซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยก็ยังดีหรือว่าคนเอาไปทำบุญอย่างเงี้ยทำบุญทำทานไงเห็นไหมทำทานก็ได้กลับมาเนี่ยก็ไปได้นะครับ และอย่าลืมนะครับว่า ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่มิตรคู่สมพลอยู่ร่วมกับดาวพุธอีกถ้ามีคู่ศัตรูก็ราหูกับอังคาร2 2พอดีเสมอกันครับ ใช่ไหมคู่ศัตรู2คู่มิตร2เอามาหักลบกันเลย สรุปผ่านได้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะฉะนั้นการเงินก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามาฟังช่องผม ทำให้เสร็จนัดคุยนัดลูกค้าดีลเจรจาอะไรต่างๆให้จบก่อน13กุมภาพันธ์ถ้าทำได้ดีมากแต่ถ้าท่านทำไม่ได้เช่น เราจะนัดเขาแหละแต่เขาไม่ว่างเขาไปว่าง20กุมภาพันธ์อันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันว่ามีสิทธิ์จะยากหน่อยเจอโจทย์ยากเราก็วางแผนซ้อนแผนสิเห็นไหม ถ้ามันเกิด worst case ยังไงเราจะได้ มีการเตรียมการนะเนี่ยก็จะรอดได้เหมือนกันนะครับหรือไปทำผ่านออนไลน์โซเชียลเยอะๆ เพราะผมเห็นมากดาวการเงินตกอริมรณะวินาศเนี่ยโอ้โหทำผ่านออนไลน์กลายเป็นรวยเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับ หรือใครทำของมือสองใครทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายอะไรอย่างเงี้ยขายโลงศพอย่างเงี้ยขายดีก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปเพราะว่ามันจะแย่นะครับเห็นไหมพยายามทำอะไรให้ไวให้เร็วเปลี่ยนแปลงหลากหลาย นะครับออนไลน์โซเชียลไม่อยู่กับที่ไม่เป็นเป้านิ่งไงถ้าเป็นเป้านิ่งเราก็โดนยิงพรุนเนี่ยครับพอเราเคลื่อนที่บางทีโดนแค่ ถากอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โดนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยนะทางแก้เราก็มีเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเชียวนะเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ไปใช้แล้วกันนะหรือบางทีจังหวะต้องจ่ายก็มีให้จ่ายก็ได้อย่าเพิ่งกังวล นะครับ เพราะไม่ใช่ว่าดาว10ดวงนะมีแค่5ดวงอีก5ดวงก็เดินอยู่ในมุมที่ดีแล้วเดี๋ยวดาวจันทร์อีกอะดาวประจำตัวเราโคจรเปลี่ยนทุก2วันครึ่งเพราะฉะนั้น ต้องบอกเลยว่า ถ้าวันไหนดาวจันทร์เดินดีเนี่ยแล้วก็ไปทำมาหากินแล้วเดี๋ยวผมก็ทำคลิปรายวันให้กับชาวกรกฎอยู่แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะครับตรงจุดนี้นะ หรือบางทีดาวอังคารจะเข้าเรือน มรณะ23กุมภาก็อย่าขี้เกียจดิแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าเราขี้เกียจเนี่ยเราก็จะมรณะจริงๆแต่ถ้าเราขยันมันก็จะไปต่อได้ต่อสู้ฝ่าฟัน ทรหดอดทนหรือดาวพุธเนี่ยมาแต่30มกราเลยก็แปลว่าถ้าเราไปพูดในแนวมรณะก็พูดจายุแยงตะแคงโลกให้ร้ายพูดไม่ดีพูดไม่คิดอะไรเงี้ยมันก็จะพัง แต่ถ้า พูดดีคิดดีทำดีพูดเพื่อแก้ปัญหาแนวที่ปรึกษาโอ้โหใครทำงานที่ปรึกษานี่ได้อีกเยอะเห็นไหมก็จะดีแต่ก็ต้องระวังหน่อย20กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยถึง11มีนาคมดาวพุธมันพักองศาไงอะไรแบบนี้เนาะเห็นไหมเพราะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าจังหวะไหนไม่ดีเราก็ปรับแก้ไปนะคำพูดก็ต้องพูดดีๆหรือช่วงนี้จะมีคนมาหาเรื่องมีคนมาซุบซิบนินทา ก็ให้มันมรณะไปไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเอาคืนเพราะถ้าเอาคืนคนที่จะเจ็บที่จะหนักก็คือเราเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในเรือนวินาศเห็นไหมเพราะนั้นต้องมีสติช่วงนี้ทำอะไรต้องมีสติมีสติก็จะมีสตางค์นะครับมีสติก็จะผ่านก็จะรอดนะครับแล้วดาวไม่ได้อยู่นานเดี๋ยวมีนาคมก็เริ่มทยอยย้ายออกหมดแล้วนะครับใจเย็นๆไปต่อได้อย่างแน่นอน แต่ที่เป็นข่าวดีก็คือดาวเสาร์ไงที่ก็อยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมโอ้โหไม่งั้นจะมีมรณะทั้งหมด6ดวงเลยนะ แต่13กุมภาพันธ์ดาวเสาร์ย้ายออกจากเรือนมรณะเข้าภพสุภะก็ พบทางแห่งความสำเร็จอะไรดีๆก็ได้ ลูกค้าหุ้นส่วนจะนำพาสู่ความสำเร็จคือพูดง่ายๆว่าจังหวะนี้ถ้าทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย มันก็จะมีมุมยากๆเหนื่อยๆหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นเบื้องหลังเป็นนอมินีมีแผนซ้อนแผนอะไรอย่างเงี้ยมีลูกค้ามีหุ้นส่วนคอยช่วยเหลือมันก็จะไปได้ครับนะไม่ต้องกังวลแค่ระมัดระวังรายจ่ายหลัง13กุมภาพันธ์ไปแล้วเท่านั้นเนาะทีนี้มาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภก็ดาวศุกร์ครับเจ้าเรือนลาภะเนี่ยตอนที่ฟังอยู่ก็เป็นเทวีโชค ก็สุขสบายก็ดีแล้วไงอยู่ไปถึง8กุมภาครับแต่หลัง8กุมภาดาวศุกร์ก็จะ อยู่ในเรือนมรณะใช่ไหมแปลว่าช่วงนั้นก็อย่าไปเสี่ยงโชคเยอะอย่าไปลงทุนเก็งกำไรเยอะอย่าโลภมากไม่โลภมากลาภไม่หายชาวกรกฎผ่านเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้อย่างสง่างามอย่างแน่นอนนะครับ เห็นไหมเราก็เอาจุดเนี้ยไปใช้ หรือช่วงนี้เบาได้เบาช่วงนี้ทำอะไรมันต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยคือบางทีดาวเข้าเรือนมรณะแปลว่าอ๋อจะได้แต่อะไรมันต้องเหงื่อออกถึงจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันมาง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เข้าใจตรงกันเพราะเรารู้ตัวก่อนเราทำใจได้ก่อนเราก็ไม่มีปัญหาไงเราก็พร้อมทำพร้อมลุยเหมือนผมเนี่ยดวงมันก็ต้องทำมาหากินอย่างเงี้ยก็ทำอยู่เนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไร นะครับนะก็อยากเป็นกำลังใจให้กับชาวกรกฎช่วงนี้จะอ่อนไหวมากเซนซิทีฟมากไม่ดีหนักแน่นเข้าไว้คุณผ่านได้นะเพราะนั้นโชคลาภก็เด่นถึงวันที่8กุมภาพันธ์นะเสี่ยงโชคอะไรก็จัดได้เทวีโชคด้วยโชคเกิดจากเพศหญิงนารีอุปถัมภ์อะไรพวกนี้ ได้หมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นสรุปการเงินและโชคลาภ นะถ้าการเงินดีถึง13กุมภาเลยหลัง13กุมภาก็สู้ลุยขยัน ไปต่อปรับเปลี่ยนบ้างดิ ทำ A แล้วก็ไปทำ B บ้างบางทีมันคือให้เราเปลี่ยนเฉยๆพอเราเปลี่ยนเงินก็ไหลมาเทมาหรือเน้นแก้ปัญหาเดี๋ยวก็มาเองนะครับเงินทองนะไม่ต้องตกใจนะ ต่อมาครับเรื่องสำคัญเหมือนกันก็เรื่องการงานเห็นไหมคือดาวอังคารครับ ดาวอังคารเจ้าเรือนกรรมะได้ตำแหน่งอุดไปยันนู่นเลยนะครับ23กุมภาพันธ์เรียกว่าปลายเดือนเลยนะไอ้ที่ฟังอยู่เนี่ยก็ได้ตำแหน่งอุดแล้วอุดไปยัน เกือบ23 กุมภาก็เดือนกว่าๆนี่มันงานดีงานก้าวหน้างานลุยไม่ใช่ว่าพอฟังปุ๊บเอ้ยงานฉันจะร่วงเลยภายในวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ นะครับปลายเดือนนู่นถึงจะเป็นงานแก้ปัญหางานจะไม่ได้อยู่กับที่แล้วเพราะมรณะมันจะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนแพลตฟอร์มเปลี่ยน pattern หรือบางคนก็เปลี่ยนงานหรือบางคนก็ได้จบจากที่เดิมแล้วไปเริ่มที่ใหม่ อะไรแบบเนี้ย แค่นั้นเองแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยเขาไปปลายปีนะเอ้ยปลายเดือนนะครับและที่สำคัญดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา เห็นไหมดาวอังคารเจอพระราหูก็เป็นคู่ธาตุลมนี่คือว่าคู่มิตรสองนะถ้าเจอคู่ศัตรูก็เจออาทิตย์ก็เจอดาวพุธ2กับ2ลบกันก็เป็น0นะแปลว่าการงานคุณยังไปต่อได้แต่คุณต้องไปเน้นงานแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทเถอะใครเป็นทนายความเป็นหมอดูเป็นงานเป็นช่างเป็นอะไรเงี้ยเชื่อว่างานจะเยอะแต่ถ้าไม่ใช่นะเป็นงานประจำทั่วๆไปก็จะมีปัญหาเข้ามาแต่มาหลัง23 กุมภาพันธ์ย้ำอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งตกใจก็เตรียมรับมือในช่วงนั้นวางแผนซ้อนแผนไว้ในเรื่องการงานหรือไปคุยกับลูกค้ามันก็ต้องเตรียมเลยว่าลูกค้าไม่ว่างจะทำยังไงจะต้องพูดประโยคไหนอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเพราะเรามีอะไรที่มัน เผื่อไว้แล้วอ่ะเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือไปทำงานลาดงานหลวงไปทำงานหลายๆจ็อบ ต้องขยันนะมันจะไปต่อได้ แล้วดาวอังคารอยู่กับพระราหูเป็นงานต่างประเทศก็ไปทำงานเกี่ยวกับไอทีเทคโนโลยีอ่ะนี้ยังรุ่งอยู่นะ ก็ไปเลยนะครับเนี่ยเพราะนั้นดูแล้ว ก็ยังเห็นช่องเห็นทางบวกกับดาวเสาร์ไปอยู่ในภพสุภะแปลว่าจะได้ดีจากของเก่าๆของวินเทจจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากอสังหาริมทรัพย์ property เนี่ยบ้านเก่าๆสินค้าเก่าๆของมือสองเนี่ยได้หมดเลยเพราะอยู่ในเรือนมรณะไง มรณะแปลว่ามือสองครับแล้วดาวเสาร์ก็แปลว่าของเก่าครับอยู่ในภพสุภะโอ้โหแปลว่าใครทำแนวนี้มีสิทธิ์รวยครับบอกเลยมีไหมคอมเมนต์มาบอกด้วยฟังเสร็จก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับจะได้รู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้อยู่เนี่ย จะได้รอดนะครับแต่ก็ระวังเรื่องเซ็นสัญญา sign contract อะไรด้วยนะมันจะมีมุมเสียเปรียบเยอะเหมือนกัน ก็อย่าเพิ่งไปเซ็นอะไรซี้ซั้วนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ไปเซ็นเอาเมษาเลยก็ได้นะหรือเซ็นก่อนกุมภาหรือถ้ามันจำเป็นกุมภายังต้องเซ็นก็ก่อน20กุมภาก็แล้วกันนี่พระพุธอันธพาลวิวาทราหูไงนะหรือเสริมนะเสริมสิริมงคลสีผึ้งครับเห็นไหมดาวพุธเป็นมรณะถ้าเรามีสีผึ้งดีๆทาปากดีๆปากชุ่มชื่นเจรจาด้วยความมั่นใจด้วยความรู้เสริมสิริมงคลครับมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จพลิกชีวิตได้เลยนะครับตรงจุดนี้นะ ก็ไปจัดได้เลยนะครับหรืออยากจะได้อะไรนะ กำลังเสาะแสวงหาในออนไลน์หรือ Shopee ก็เนี่ยแหละคลิกจากลิงก์นี้ไปแล้วไปถึงสินค้าของท่านได้อีกนะครับยินดีเลยครับ เรื่องความรักครับเห็นไหมความรักนี่จะเริ่มสวนกระแสครับ เพราะดาวเสาร์ดาวคนรักที่อยู่มรณะมา 2-3 ปีโอ้โหและเล็งลัคนาจะว่าไปก็ 4-5 ปีครับ เข้าภพสุภะครับ13 กุมภามีเกณฑ์ประสบพบเจอคู่บุพเพสันนิวาสคู่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์เห็นไหมถึงเราจะเหนื่อยแต่คู่ช่วยครับหลัง13 กุมภาคู่พาไปทำบุญได้เจอคู่บุญคู่บารมีเลยแหละเพราะเจอกระดาวเกต นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พามีคู่ก็ได้ดลบันดาลคู่โอ้โหดีๆทางนั้นหรือไปไหว้พระสวดมนต์แล้วมันเจอคู่ก็ได้ ไหว้พระปู่พญานาคแล้วท่านส่งมาให้ก็ได้ผมทายตามดาวเลยเห็นไหม นั้นเรื่องความรักนี่กลายเป็นสวนกระแสตั้งแต่13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นี่แหละความรักสุขสมหวังดีขึ้นมีความสุขและเดี๋ยวถ้าดาวมาทับลัคนาอีกนะช่วงกลางปีนี่บันเทิงเลยล่ะครับบอกเลยโลกนี่เป็นสีชมพู น้ำตาลเรียกพี่มดขึ้นโอ้ตัวเต็มไปหมดคอยดูเหอะเห็นไหมพูดให้เข้าใจกันอย่างนี้เลยนะก็ยินดีด้วยครับส่วนในเรื่องครอบครัว ก็คือดาวศุกร์ ภพพันธุเห็นไหมก็เล็งลัคนาเทวีโชคไปยัน8 กุมภาแต่ถ้าหลัง8 กุมภาเข้าเรือนมรณะก็ต้องดูดิคนในบ้านป่วยไหมข้าวของในบ้านชำรุดเสียหายขับรถก็ระวังไปเฉี่ยวไปชน ต้องซ่อมหรือไปเคลมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจังหวะก็ทำได้นะครับ หรือขับรถดีๆมีกล้องวงจรปิดประกันอย่าให้ขาด บ้านรถคนในบ้านอีกป่วยหรือทะเลาะก็ดูแลกันดีๆก็บอกก่อนแล้วจะได้แก้ไขกันได้ไงนะครับนะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับเรื่องสุขภาพแหม เริ่มยังไงดีก็แน่นอน ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปก่อนเนาะช่องท้องลำไส้ หลอดลมดาวพุธอีกเห็นไหมอาหารการกินกินอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่าไปกินอะไรแปลกๆอย่าไปกินไม่ตรงเวลา อาทิตย์การมองเห็น หัวใจอะไรเงี้ยหรือราหูอีกโอ้โหแม่แนวไปเช็คสุขภาพครับดีสุดผู้หญิงก็มดลูกรังไข่เต้านมเห็นไหม มันก็เหมือนจะมีหลายโรคแหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับดาวตอนเกิดนะครับถ้าดาวตอนเกิดถ้าไม่ได้มีดาวสถิตอยู่ในภพมรณะไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกครับแต่ถ้าตอนเกิดมีดาวอยู่ในอริมรณะวินาศเยอะแล้วก็จรมามรณะอย่างเงี้ยมีสิทธิ์จะมาได้เหมือนกันก็ต้องมาเช็คดวงกันแอดไลน์ @เกต65ได้เลยนะครับหรือ ช่วงนี้ดาวตกมรณะเยอะครับสวดมนต์ครับสวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินครับสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลผ่อนคลายแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้สุขภาพดีขึ้นก็ได้ก็เป็นส่วนช่วยส่งเสริมแล้วกันสนใจก็ปักตะกร้าไว้ติดต่อได้เลยนะแล้วมาถึงช่วงนี้ครับก็ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาครับละเอียดมากๆไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคว้าวเลยดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแม่นมากพูดจาดีฟังแล้วสบายใจถึงแม้ดวงไม่ค่อยดีอาจารย์ก็ให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่ายนี่ไงก็กำลังบอกอยู่ว่าต้องทำอย่างไรนะครับมีพลังบวกได้กำลังใจใครจะได้อย่างนี้จองมาได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ7912ครับอาจจะติด4มาด้วยก็ได้นะให้ไว้เป็นเลขมงคลประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ท่านนี้ก็บอกอีกแล้วครับบรรดาหมอดูมีอาจารย์เกตเทวาดูละเอียดมากสุดๆเลยละเอียด2แล้วดูกับอาจารย์เกตเทวารู้สึกดีมากๆก็อาจารย์ทำนายละเอียดเนี่ยละเอียด3เพราะนั้น3ละเอียดก็แฮตทริกแล้วนะครับเพราะนั้นอยากดูละเอียดละเอียดมาหาอาจารย์เกตเทวาได้เลยบอกวันดีวันควรเรียกเนี่ยผมก็บอกไปแล้วช่วงไหนเข้าเรือนมรณะมันไม่ได้เข้าทีเดียวพร้อมกันตั้งแต่1กุมภาพันธ์นะโดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยผมย้ำอีกทีหนึ่ง23กุมภานะปลายเดือนนู่นนะกว่างานจะเหนื่อยจะมีปัญหานะ แล้วก็บอกว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากๆก็ค่าครู999 บาทครับใครพร้อมใครไม่ติดจองมาได้เลยนะครับและผม full time ครับบางคนก็1ชั่วโมง2ชั่วโมงได้ดูเลยบางคนก็ช้าสุดไม่เกิน24ชั่วโมงที่ให้จองมาก่อนจะได้รู้ว่าดูจริงๆนะครับแล้วก็ได้บันเทิงใจแนวทางที่ดีหรือใครอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยกับอาจารย์เกตเทวาเห็นไหมดูละเอียดมีทางแก้งานดีเงินดีมีเวลาก็ทักมาบอกว่าเรียนโหราศาสตร์หรือจะออกงานอีเวนต์ครับเนี่ยผมไปออกอีซูซุครับโอ้โหวันเดียวขายรถได้เป็น10 คันเลยนะครับใครซื้อรถก็ได้ดูดวงฟรีกันไปวางแผนชีวิตเนี่ยเอาอย่างเงี้ยมีมาก็ทักมาได้ว่าออกอีเวนต์นะครับมาดู rate card กันเนาะ สุดท้ายครับ ใครอยากได้ภาพรูปดวงครับฟังถึงท้ายคลิปตอนท้ายคลิปมีบอกแน่นอนครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีก9เลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ @เกตเทวา65พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับ